อาซีนคะอันซีนได้ความรู้อะไรใหม่ๆจากการอบรมครั้งนี้บ้างคะ
การรักษาปฐมพยาบาลค่ะ รักษาอย่างเช่นดามแขนค่ะ
ข้าวต้นครับข้าวต้นได้ความรู้อะไรใหม่ๆจากการอบรมปฐมพยาบาลครั้งนี้บ้างครับ
อย่างเช่นการรักษาถ้าแขนหัก แผลเปิดแผลปิด วิธีรักษาแผลเปิดแผลปิด
หนูชอบกิจกรรมนี้ไหมคะ
ชอบค่ะ ชอบรถพยาบาลค่ะ
เหรอคะ
มีเตียงค่ะ
สิ่งที่หนูชอบแล้วก็ประทับใจที่สุดในกิจกรรมนี้คืออะไรคะ
ได้ขึ้นรถ พยาบาลและได้ไปเห็น เครื่องปฐมพยาบาลครับ
หนูคิดว่าหนูจะใช้ความรู้ครั้งนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหมคะ
ได้ครับ เพราะถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุผมจะได้ไปช่วยดามแขนและไปส่งโรงพยาบาลครับ
ค่ะ เอาไปช่วยปฐมพยาบาลเวลา มีคนบาดเจ็บหรือว่าป่วยค่ะ
หนูอยากให้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกไหมคะ
อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้อีกครับ เพราะว่าจะทำให้รุ่นน้องมีประสบการณ์เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลครับ